สวัสดีครับ วันนี้เรามากินทุเรียนสุภัทราแลนด์กันนะครับ นี่จะเป็นแผนที่ของสวนทุเรียน เขาก็จะมีรถกอล์ฟให้เราขึ้นชมสวนทุเรียนสวนมังคุด บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นสีเขียวค่อนข้างสบายตา
สลับมะเฟืองหวานด้านขวามือนะครับผมอันนี้
จุดต่อมาอันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆสายรุ้ง แต่ก็ไม่ใช่ มันคือรากไม้ หรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยมันกำลังออกดอกมันก็มีลูกแล้ว
คนภาคอาจจะไม่มีความรู้ อาจจะต้องไปเดาเอาเองกันนะครับ ขี่มาตรงนี้ทางด้านขวาก็จะเป็นสวนลำไย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ จุดกินทุเรียน บริเวณนี้เป็นจุดบริการให้กับคนไทยและต่างชาติ คนจีนก็มาเรื่อยๆนะครับ เห็นมากิ้งคุยกันชงเชงชงเชงอยู่ครับ ค่าบริการค่าเข้าอยู่ประมาณ 899 บาท กินเท่าไหร่ก็ได้เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนเลยนะครับ จุดต่อมาก็จะเป็นสวนเล็กๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ เราสามารถซื้อและนั่งกินให้อาหารปลาได้ จุดบริการตรงนี้จะเป็นบริการให้ความรู้เกี่ยวกับผึ้ง ผึ้งมีหลากหลายสายพันธุ์ เราสามารถซื้อน้ำผึ้งกลับบ้านได้ ขอบคุณทริปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ